เราเข้ามา
เราเข้ามานะคะที่ไลฟ์สดนะคะจิ้มไปที่คูปองใช่ไหมคะเห็นคูปองโห
นะคะที่ไลฟ์สดนะคะจิ้มไปที่คูปองใช่ไหมคะเห็นคูปองโห
ของ วันที่4เดือน4 ตั้งแต่
ของ วันที่4 เดือน4 ตั้งแต่
นี่ 44 บาทซื้อ400ลด 44 บาทนะคะลด 15% 600 นะคะ
นี่ 44 บาทซื้อ 400 ลด 44 บาทนะคะลด 15% เนี่ย 600 นะคะ
เรากดจิ้มนะคะรับสิทธิ์ได้เลยรับสิทธิ์นะคะ
เรากดจิ้มนะคะ รับสิทธิ์ได้เลยรับสิทธิ์นะคะ
แล้วก็ไปเลือกช็อปได้เลยนะคะทุกคนคุ้มมากๆเลย
แล้วก็ไปเลือกช็อปได้เลยนะคะทุกคนคุ้มมากๆเลย
ใครเป็นสายช็อปใครเป็นสายช็อปนะคะเขาจัดโปรให้ขนาดนี้เราจิ้มไปได้เลยนะคะ
ใครเป็นสายช็อปใครเป็นสายช็อปนะคะเขาจัดโปรให้ขนาดนี้เราจิ้มไปได้เลยนะคะ
จิ้มแล้วก็ไปเลือกช็อปเอานะคะทุกคน
จิ้มแล้วก็ไปเลือกช็อปเอานะคะทุกคน
นี่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ในตะกร้านะคะไปเลือกช็อปได้เลยนะคะทุกคน
นี่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ในตะกร้านะคะไปเลือกช็อปได้เลยนะคะทุกคน
โปรสุดปังสุดคุ้มนะคะแล้วก็จิ้ม
โปรสุดปังสุดคุ้มนะคะแล้วก็จิ้ม
add ใส่ตะกร้ามาได้เลยนะคะ
add ใส่ตะกร้ามาได้เลยนะคะ
สินค้ามีโปรโมชั่นให้
สินค้ามีโปรโมชั่นให้ว้าว
ว้าว ไม่เอาแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ
ไม่เอาแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ
มีโปรนะคะแล้วก็มีพิเศษแถมมากมาย
มีโปรนะคะแล้วก็มีพิเศษแถมมากมาย
ไปช็อปเอานะคะโปร1 แถม1โอ้มีเยอะแยะเลยเลยค่ะ
ไปช็อปเอานะคะโปร1 แถม1 โอ้มีเยอะแยะเลยนะคะ
มาเลยค่ะกระแตดอกริดแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้นะคะทุกคน
มาเลยค่ะกระแตดอกลิสแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้นะคะทุกคน
ดูที่ปักหมุดปักตะกร้าให้นะคะไปช็อปเอาเลยค่ะ
ดูที่ปักหมุดปักตะกร้าให้นะคะ ไป